สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินข้าวแดงกรอบนะครับร้านดังแถวแปลงนามนะครับ คนไหนได้ผ่านแถวเยาวราชก็มาแวะทานกันได้นะครับร้านชื่ออะไรวะ
เสียเสีย
ฮะ
เสียเหล้ายี่ห้อ
เออมาชื่ออะไรวะลืม
เสีย
อ่ะพูดดังๆให้เข้ากล้อง
ร้านเสียครับ
ครับ
โรบินใส่
ฮะ
เกี๊ยวเกี๊ยว
หมูแดง
เกี๊ยวหนึ่ง
หนึ่ง แล้วก็ทุกอย่างสองพิเศษ
ทุกอย่างสอง โดยร้านนี้มี signature ก็คือไข่ดำนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับ จะไปเจอกันเลยครับ
ห่อข้าวไอ้ผู้หญิงเขาไปห่อข้าวไอ้หมูปิ้งห่อข้าวไป สองสี่หก
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเรา insert เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมทีละเมนูกันเลยนะครับ
ดูทาง
มาชิมข้าวก่อนข้าวเปล่าๆ
เกี๊ยว ข้าวหมูแดงห่อ
หกไงแกบอกหก
เพิ่มหมูกรอบนะจ๊ะ
น้ำหวานอร่อย
แกยังรู้หกเลย
น้ำราดอร่อย นี่ signature นะครับไข่ดำ
เอามาแล้วอันนี้สี่ห่อก่อนสี่ห่อแล้วก็ต่อธรรมดาหนึ่ง
มีความหอมสมุนไพรมากนะครับ
แล้วก็ต่อ กรอบเซียงสอง
แต่มันเป็นหมูแดงนะหมูแดง
หมูก็ใช้หมูลมควัน
จ้ะมาจ้ะ
ใช่ ทำไมหมูกรอบครับหมูกรอบ
แตงกวามาแตงกวา
สุดยอดครับ เอียงนะครับกุนเชียงครับ
ใส่ถุงมาดิถุงมาดิ
ใช้ได้เลยครับ ปิดท้ายด้วยของสดๆนะครับเกี๊ยวนะครับ
ธรรมดาห่อหนึ่ง แตงสี่ก่อน
ร้อนเปล่า
ฮะ
กระต่อกรอบเทียมสอง
ร้อนเลย
ของพี่เขาทุกอย่าง
จ้ะเพิ่มหมูกรอบจ้ะ
อร่อยครับ
กรอบเยอะ
จ้ะพิเศษจ้ะ
แตงมา
สุดยอดครับ
อ๋อนี่ถุงนึง
เดี๋ยวไปเจอกันนะครับท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเจอกันครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับทุกคนร้านก็จะอยู่บริเวณถนนแปลงนามเลยนะครับ
มาแกะ
นี่นะครับแปลงนามนะครับ บอกเลยว่าร้านนี้ก็สุดยอดเป็นร้านตำนานนะครับเจ้าเก่าแก่มา60ปีแล้วนะครับ ท่านไหนจะมาลองได้นะครับนี่นะครับแปลงนามซอยตรงถนนเยาวราชเลยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโค้ดเทน Family ถึง1,000 sub เลยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ